สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ยินดีต้อนรับนะคะ สู่ Channel Pink Angel Code ครูปิ๊งรหัสนางฟ้าค่ะ วันนี้นะคะเหมือนเดิมเลยเราจะมาตรวจดวงชะตารายเดือนกันนะคะ คลิปนี้เป็นการตรวจดวงชะตาในเดือนมีนาคมพุทธศักราช 2568 นะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ก่อนอื่นต้องย้ำกันก่อนนะคะ ย้ำกันอยู่เสมออย่าเพิ่งเบื่อนะคะ FC ค่ะมันต้องพูดเนาะเพราะมีบางคนเข้ามาฟังใหม่ๆ แล้วเขาไม่เข้าใจบางทีมีงองแงบ้างนะ ก็จะต้องบอกนี่แหละว่าการทำนายเนี่ยไม่ได้เจาะจงดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ อยากจะให้รับฟังรับชมเอาไว้เป็นแนวทางเอาไว้เตือนสติตัวเองค่ะ สุดท้ายแล้วสิ่งที่จะเปลี่ยนแล้วก็พลิกดวงชะตาเราได้ดีที่สุดเลย นั่นก็คือในเรื่องของความคิดแล้วก็การกระทำนะคะ อันนี้ก็คือให้ดูเอาไว้เป็นพลังบวกเป็นกำลังใจให้กับเราอะไรที่ดีๆเรารับเอาไว้นะคะ ส่วนใครที่อยากจะเป็นกำลังใจให้กับปิ๊งก็สามารถเป็นกำลังใจให้กับปิ๊งได้ง่ายๆ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ และสำหรับคนที่อยากจะดูดวงโดยการอ้างอิงจากในช่วงเวลานะคะที่เป็นวันเกิดของตัวเองก็คือจะเป็นวันที่ 17 สิงหานะคะถึงวันที่ 17 กันยา อันนี้ก็คือดูแบบช่วงวันเกิดนะของตัวเอง แต่ว่าถ้าเกิดใครที่รู้ลัคนาตัวเองนะคะ ก็สามารถดูรูปแบบลัคนาได้ ทีนี้ถ้าเกิดบางคนอยากจะดูรูปแบบลัคนาแต่ไม่รู้ปิ๊งแนะนำค่ะเข้าไปนะคะที่ Google นะ search คำว่า My โหราแล้วก็พิมพ์ข้อมูลได้เลย แต่ว่าการดูลัคนาเนี่ยมันจะต้องรู้ในเรื่องของเวลาเกิดที่ชัดเจนมันถึงจะแม่นยำแล้วก็ตรงนะคะอ่ะมาเลือกไพ่กันดีกว่าทั้งหมด 12 ใบ 12 ภพเรือน 12 เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 และ 12จะหยิบไพ่ยากหน่อยนะ เพราะว่า 1 คืออันดับแรกไพ่มันเป็นไพ่ใหม่ ถ้าเกิดใครสังเกตหลังไพ่เป็นหลังไพ่ชุดใหม่ มันเลยทำให้ในเรื่องของ ตัวกระดาษเนี่ยมันยังแข็งๆอยู่ <laughs> ยังไม่ลื่นยังไม่คล่องมือต้องขออภัยด้วยนะคะอ่ะมาดูกัน ดูสิ ตนุ กดุมภะ สหัชชะ พันธุ ปุตตะ อริ ปัตตนิ มรณะ สุภะ กัมมะ ลาภะ และสุดท้ายคือตำแหน่งวินาศค่ะนี่เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะถือว่าในเรื่องของภาพรวมที่มองจากไพ่เนี่ยปิ๊งมองว่ามันสวยงามแล้วก็มีแต่สิ่งดีๆซะส่วนใหญ่นะคะอาจจะมีในเรื่องของดราม่าบ้างเล็กน้อยอะไรแต่มันดูน้อยมากเลยอะเพื่อเกิดสมมติเป็นแบบนี้นะแสดงว่าในช่วงจังหวะนี้เดือนนี้เนี่ยจะเป็นเดือนที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์แน่นอนเอามาตั้งแต่ใบแรกเลยมาดูสิคะพลังกายพลังใจมาเต็มเปี่ยมสักขนาดนี้นะคะดูสินะคะไพ่ใบนี้มันคือในเรื่องของตัวตนคำว่าชี้นำหมายถึงอะไร เลือดนักบูนักสู้มาอีกแล้วค่ะ อย่าลืมนะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ เป็นดาวอาทิตย์แล้วก็ที่สำคัญอะไร เราเป็นกลุ่มธาตุไฟ ฉะนั้นโอ้ช่วงนี้วิญญาณนักรบนักสู้มาอีกแล้วค่ะนะคะ พร้อมสู้พร้อมลุยตลอดทุกทาง แล้วก็ตัวเราเองเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของงาน หรือว่าในเรื่องของแบบสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องไฟท์เราจะต้องสู้ เราต้องทำด้วยตัวเองคือต้องออกหน้ามันอยู่เบื้องหลังไม่ได้ บางอย่างต้องอาศัยในเรื่องของตัวเราเข้าไปลงมือลงแรงนะ มันถึงจะสำเร็จนะคะ ก็ถือว่าดีนะ แล้วก็นอกเหนือจากนี้เนี่ย ไพ่ใบนี้ปิ๊งมองว่าเป็นในเรื่องของความมั่นใจความแอคทีฟคือบางทีเนี่ยเราอาจจะมีในเรื่องของสภาวะความรู้สึกความเครียดการคิดมากอะไรแบบนี้เราทำให้ตัวเราเองแบบแผ่วไปบ้างหรือว่าบางทีเราอาจจะน้อยๆจิตตกไปบ้างแต่ว่าในเดือนนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าอารมณ์ความรู้สึกหรือว่าพลังกายพลังใจของเราเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเปี่ยมล้นนะคะแล้วก็อย่าลืมนะไพ่ใบนี้เป็นตำแหน่งตัวเลข32 32เนี่ยเป็นตัวเลขเสน่ห์ช่วงนี้ก็คืออาจจะมีเสน่ห์มาอีกครั้งหนึ่งนะคะถ้าเกิดมีแฟนแฟนก็จะดูแบบเอาอกเอาใจรักซะเหลือเกินนะเป็นพิเศษเลยส่วนถ้าเกิดคนไหนนะคะที่เหมือนกับว่าเน้นในเรื่องของแบบการพูดการเจรจาแบบเนี้ยก็จะทำให้ตัวเราเองเนี่ยเหมือนกับมีแบบ มีมนต์นะ <laughs> เวลาตอนพูดเวลาตอนที่สื่อสารอะไรกับใครคนที่ฟังเนี่ยเขาจะเคลิบเคลิ้มไปซะเหลือเกินแล้วดูมาดูนะตำแหน่งของเรามันดีขนาดนี้แล้วมาดูงานสิ คำว่าคิดการใหญ่ อาจจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆโปรเจกต์ใหญ่ๆเกิดขึ้นนะคะสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็อาจจะมีในเรื่องของไอเดียอะไรใหม่ๆที่เรามีความรู้สึกว่ามันจะต่อยอดทำให้ในเรื่องของธุรกิจเนี่ยมันเติบโตไปได้แล้วก็ส่งผลดีนะคะคือตอนนี้พอพลัง ใจนะพลังกายมันดีเนี่ยเราจะทำอะไรมันก็ รู้สึกว่ามันดีไปทั้งหมดเนาะแล้วก็ไพ่มันก็ขึ้นมาสอดคล้องแล้วก็สนับสนุนกันในเรื่องของงานด้วยถ้าเกิดคุณใช้ในเรื่องของความคิดความเก่งความสามารถของคุณเนี่ยเกี่ยวข้องกับในเรื่องของงานดีแน่นอนนะคะส่วนคนที่ทำงานประจำเนี่ยปิ๊งก็มองว่าดีเพราะว่าขึ้นมาว่าตัวคุณเองเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของเวลาที่จะได้ทำงานของตัวเองมากขึ้น ที่ผ่านมานะคะเวลาตอนที่เราทำงานเราอาจจะมีความรู้สึกแผ่วลงไปนะคะในเรื่องของการทำงานอย่างเช่นเวลาตอนที่เราทำงานกับใครหรือว่าไปร่วมทำงานกับคนอื่นแบบเนี้ยเราอาจจะรู้สึกว่าเหนื่อยๆไม่ค่อยมีแรงแต่ว่าตอนเนี้ยมันกลายเป็นว่าจัดสรรเวลาได้ลงตัวมากขึ้นคือหมายถึงว่างานเนี่ยไม่ได้สูบเวลาของคุณจนทำให้คุณไม่สามารถที่จะทำธุรกิจส่วนตัวหรือทำอะไรของตัวเองได้มันเลยทำให้ ช่วงเวลานี้เวลามันลงตัวแล้วก็ไม่อยากจะใช้เวลาให้มันเสียประโยชน์ไปก็เลยหาช่องทางอย่างอื่นทำเพิ่มเติมโอ้ยขยันจริงๆนะ <laughs> ชาวลัคนาราศีสิงห์ก็จะเอาแรงเอาเรี่ยวแรงไปจากไหนเนี่ยนะคะต้องถามนิดนึงนะคะเพราะว่าขึ้นมาแบบ ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ให้พลาดเลยนะคะแล้วก็อีกอย่างนึงที่แบบคุณตั้งหลักแล้วคุณแบบพยายามที่จะให้มันผิดพลาดน้อยที่สุดอ่ะก็คือในเรื่องของตำแหน่งวินาศก็คือในเรื่องของความทุกข์อะไรต่างๆคำว่าน้ำขึ้นให้รีบตักถ้าเกิดมองในเรื่องของอารมณ์หรือสภาวะ คุณฉลาดแล้วก็คุณเนี่ยรับรู้ในเรื่องของอารมณ์ของตัวเองได้รวดเร็วมากนะคะหมายถึงอะไรเช่นบางทีถ้าเกิดสมมุติว่าคุณนอยคุณจิตตกปุ๊บแบบเนี้ยคุณจะมานั่งคิดเลยว่าเฮ้ยฉันมีอารมณ์แบบนี้จริงๆนะฉันรู้สึกแบบนี้จริงๆเนาะช่วงนี้ฉันเป็นแบบนี้แบบนี้นะงั้นฉันจะต้องไม่ปล่อยให้มันพลาดไปจะต้องทำแบบนู้นแบบนี้คือคุณพยายามที่จะแบบดึงสติตัวเองกลับมาทุกอย่างทุกทางแล้วคำว่าน้ำขึ้นให้รีบตักพอจิตตกพอนอยปุ๊บเป็นยังไงรีบฟื้นตัวเองขึ้นมาเลยรีบหาเหตุผลรีบทำอะไรก็ได้ให้ตัวเองเนี่ย แข็งแรงเร็วที่สุดนะทั้งในเรื่องของสภาพร่างกายแล้วก็จิตใจอ่ะนี่แหละเขาเรียกว่าเป็นช่วงจังหวะที่ชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยค่อนข้างที่จะรู้เท่าทันนะคะอารมณ์แล้วก็ความรู้สึกของตัวเองส่วนต่อมานะคะก็คือจะเป็นตำแหน่งในเรื่องของการเงินการเงินก็สุดแสนจะสวยงามนะดูสิ การเงินขึ้นมาคำว่า3ผ่านอุ้ยเงินนะเป็นไปตามที่วางแผนถ้าเกิดบางคนอาจจะคิดในเรื่องของมีรายรับเท่านี้นะรายจ่ายเท่านี้อยากจะเก็บเท่านี้จะเป็นไปตามที่ตัวเองตั้งใจเอาไว้คือเงินเนี่ยจะถูกแบ่งออกมาเป็น3ส่วนนะคะก็คือในเรื่องของการที่เราจะต้องจ่ายไปแต่ละเดือนอันนี้เป็นสิ่งที่เรารู้อยู่แล้วแหละว่าต้องจ่ายเท่าไหร่แต่สิ่งที่มันได้กลับมาก็คืออาจจะเป็นในเรื่องของเงินเก็บหรือว่าเงินในเรื่องของการลงทุนอะไรต่างๆมันดูงอกเงยมันดูแบบส่งผลดีไปทั้งหมดนะคะอันนี้ก็คือสิ่งที่ไพ่ขึ้นมาสนับสนุนแต่ว่าอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะในเรื่องของงานเงินเพราะว่าขึ้นมาว่าถ้าเกิดในช่วงจังหวะนี้เนี่ยจะเสียเงินไปกับอะไรจะมาเป็นตกตำแหน่งพันธุค่ะนะคะคำว่าลูกไก่ในกำมือถ้าเกิดไม่ได้เสียเงินให้กับสุขภาพของคนในบ้านก็มีการเสียเงินในเรื่องของการซื้อของอะไรบางอย่างเข้าบ้านหรือว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงปรับบ้านนะคะบางส่วนบางอย่างบางคนอาจจะหน้าบ้านนะอยากจะทำนู่นทำนี่อยากจะปลูกต้นไม้ทำอะไรเพิ่มเติมมันก็เสียเงินทั้งนั้นเนี่ยมันก็ขึ้นมาแต่เป็นการเสียเงินโดยการที่เรารู้สึกว่ามันสุขกายสบายใจแล้วเราเสียเงินโดยการที่เรารู้สึกว่าสิ่งเนี้ยพอเสียมันไปแล้วเนี่ยมันจะส่งผลดีกับเราคือทำให้ชีวิตเราเนี่ยดีขึ้นหรือทำให้สุขภาพจิตของเราดีขึ้นนะคะคือชาวลัคนาราศีสิงห์เวลาเห็นอะไรที่แบบมันรู้สึกไม่ใช่เนี่ยเราจะมีอารมณ์ความรู้สึกฟีลเหมือนกับขัดใจจังเลยอ่ะทำไมถึงเป็นแบบนั้นแบบนี้เคลียร์ให้มันจบๆไปนะคะ ถามว่าทำยังไงก็ใช้เงินแก้ปัญหา แต่ก็ไม่ต้องห่วงนะเงินมันมีอยู่แล้วสบายๆนะคะส่วนนอกเหนือจากนี้อ่ะอีกอย่างหนึ่งก็ต้องระมัดระวังเอาไว้อย่างเช่นในเรื่องของการที่จะต้องช่วยเหลือญาติพี่น้องนะคะคือบางทีในเรื่องของการช่วยเหลือโดยการ ช่วยที่มันจำเป็นจริงๆอ่ะอย่างเช่นป่วยแบบเนี้ยอ่ะเราดูแลได้เรา support ได้อันนี้ไม่ได้มีปัญหาแต่ถ้าเกิดไปในกรณีที่เหมือนกับว่ามีญาติพี่น้องอย่างเงี้ยมาขอความช่วยเหลือแบบเนี้ยก็อาจจะมีอยู่บ้างเพราะว่าขึ้นมานะมันเหมือนกับว่าตัวเขาเองหรือว่าญาติพี่น้องของคุณเนี่ยเขากำลังพยายามที่จะทำให้ชีวิตดีขึ้นนะแต่เหมือนกับเขายังปลดล็อกเขายังทำไม่ได้อะมันอาจจะมีในเรื่องของการที่ว่าคุณอาจจะเข้าไปเป็นที่ปรึกษาก็ได้ถ้าเกิดมองในอีกมุมหนึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องว่าจะต้องเป็นเรื่องเงินเสมอไปหมายถึงว่าคุณจะต้องคอยบอกเขาหรือว่าแนะนำเขาว่าชีวิตเขาเนี่ยมันควรจะเริ่มต้นจาก step นี้ทำแบบนี้มันถึงจะได้มันถึงจะผ่านไปได้นั่นเองก็คือนอกจากตัวเองเนี่ยนำตัวเองแล้วก็สามารถที่จะ รีเซ็ตตัวเองได้แล้วสิ่งหนึ่งที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ก็คือในเรื่องของการที่ว่าตัวคุณเนี่ยเอาพลังบวกหรือว่าความเก่งของคุณเนี่ยไปช่วยเหลือแล้วก็ support คนอื่นนะคะดีมากๆ ส่วนนะคะในเรื่องของตำแหน่งนะเกี่ยวกับในเรื่องของเพื่อนนะบริวารต่างๆนะมีไหมล่ะพระคุ้มครองดูแล้วไม่ค่อยอยากจะคบใครเท่าไหร่อยู่กับตัวเองล้วนๆน่ะอยู่กับครอบครัวตัวเองไม่ค่อยสุงสิงไม่ค่อยยุ่งเกี่ยวอะไรกับใครแล้วก็อย่าลืมนะคะว่าในเรื่องของคำว่าพระคุ้มครองเนี่ยคือคุณจะเลือกคบคนที่ศีลเสมอกันเท่านั้นคุณจะเลือกคบคนที่คุณมีความรู้สึกว่าเขาเนี่ยคุยกับคุณเป็นในทางเดียวกันแล้วก็เขาเป็นคนที่เหมือนกับมีจิตใจดีบางคนแบบเมื่อก่อนอาจจะคุยจอยๆนะคุยแบบเรื่องไม่ดีได้อะไรเงี้ยแต่ว่าสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ช่วงนี้เนี่ยคุณจะไม่ได้คิดแบบนั้นคุณจะมีความรู้สึกว่าไม่ดีกว่าถ้าเกิดสมมติว่าจะคุยหรือว่าจะเลือกคุยกับใครเนี่ยฉันขอเลือกคบคนหรือว่าเลือกคุยกับคนที่มีคุณภาพเท่านั้นที่จะมาอยู่เคียงข้างฉันอันนี้ถึงจะเหมาะสมอันนี้ถึงจะดีนะคะนี่นะอันนี้คือสิ่งที่ไพ่ขึ้นมาก็จริงๆแล้วพี่มองว่าดีนะหรือว่าบางทีคุณอาจจะใช้ในเรื่องของ ศาสนานะหรือคำสอนของพระพุทธเจ้าศาสนาพุทธศาสนาอื่นๆก็ดีเช่นเดียวกันนะคะเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวทำให้ตัวคุณเองเนี่ยไม่ได้ยึดติดกับใครก็เช่นเดียวกันนะคะอันนี้มองได้หลายมุมนะแต่ว่ามันเป็นการมองหลายมุมที่ค่อนข้างที่จะลึกซึ้งเพราะมันเหมือนกับว่าคุณเข้าใจธรรมชาติของชีวิตมากขึ้นคือเมื่อก่อนเนี่ยชาวลัคนาราศีสิงห์อาจจะเป็นคนที่เหมือนกับรักเพื่อนพ้องหรือว่าดูแลคนอื่นแบบจริงๆจังๆเนี่ยเหมือนตำแหน่งอะที่บอกไงญาติพี่น้องเห็นไหมพอถึงเวลาคุณก็ช่วยเขาแต่เมื่อก่อนเนี่ยคุณอาจจะช่วยแล้วก็คือคุณแบบ เป็นห่วงเขาจนตัวเองทุกข์แต่ว่าตอนนี้คุณมีความรู้สึกว่าคุณช่วยได้แค่ไหนคุณทำได้เต็มที่แค่ไหนแค่นั้นคือจบแล้วที่เหลือก็คือให้เป็นในเรื่องของโชคชะตาวาสนาของแต่ละคนไปแล้วกันนะคะส่วนนะคะอีกตำแหน่งหนึ่งก็คือตำแหน่งปุตตะลูกหลานอันนี้แหละอาจจะมีปัญหาสักนิดนึงนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์เพราะว่าขึ้นมาคำว่ากอดรัดนะช่วงนี้ก็อาจจะต้องเป็นช่วงที่ดูแลนะคะคนในครอบครัวหรือว่าลูกหลานนะโดยเฉพาะคนที่มีลูกเนี่ยอาจจะต้องมีในเรื่องของการเอาใจใส่การดูแลเป็นพิเศษอาจจะเป็นช่วงที่เขาอยู่ในช่วงที่กำลังโตหรือว่าอาจจะเป็นช่วงที่เขาเนี่ยต้องการเราเป็นพิเศษคือเวลาตอนที่คุณทำงานเนี่ยคุณอย่าลืมนะคุณจะเป็นคนที่บ้าพลังแล้วคุณไม่สนใจอะไรเลยมันเลยทำให้บางทีเนี่ยในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะหรือว่าในเรื่องของแบบความผูกพันทางสายเลือดแบบเนี้ยนะคะไม่ว่าจะเป็นสถานะพ่อนะคะพ่อลูกหรือแม่ลูกแบบเนี้ยนะลูกของคุณหรือว่า ในเรื่องของบริวารต่างๆเขายังต้องการตรงนั้นอยู่รวมถึงคนที่มีสัตว์เลี้ยงด้วยนะคะเพราะว่าตำแหน่งปุตตะเนี่ยไม่ได้หมายถึงในเรื่องของลูกหลานอย่างเดียวหมายถึงในเรื่องของสัตว์เลี้ยงด้วยแปลว่าอะไรก็สัตว์เลี้ยงอยากจะให้คุณเอาใจใส่อยากจะให้สนใจเขานะคะเป็นช่วงจังหวะที่เหมือนกับว่าใครๆก็รักคุณนะแล้วเขาต้องการความรักจากคุณเป็นพิเศษนะคะโอเคต่อมา ตำแหน่งอริ ทะเลาะกับใครไหมไม่มีนะในเรื่องของการทะเลาะกับใครแต่คำว่ากรองใจก็คือว่ารู้หลักเท่าทันอารมณ์ความคิดของตัวเองมากขึ้นเพราะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะคะตำแหน่งเนี้ยมันจะเป็นตำแหน่งในเรื่องของการปะทะคือบางทีเนี่ย ที่ผ่านมาชาวลัคนาราศีสิงห์เวลาตอนที่จะ สู้จะลุยหรือมีความรู้สึกว่าตัวเองไม่ผิดเนี่ยคุณปะทะเต็มที่เลยแต่ว่าตอนนี้มันเหมือนกับว่าคุณรู้แล้วว่าบางทีการปะทะมันไม่ได้ส่งผลดีฉะนั้นเวลาในเรื่องของการสื่อสารคุณเลยจะพูดกันด้วยลักษณะของเหตุและผลไม่ได้ใช้ในเรื่องของอารมณ์เป็นตัวตั้งหรือการเอาชนะเพราะว่าคุณรู้แล้วว่าบางสิ่งบางอย่างถ้าเกิดทะเลาะไปอย่างเช่นไปทะเลาะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานถามว่า ชนะจริงเหรอมันก็แพ้กันทั้งคู่เนี่ยเพราะสุดท้ายแล้วคุณก็ทำเพื่อองค์กรหรือแม้แต่ในเรื่องของธุรกิจอาจจะมีในเรื่องของการโมโหนะธุรกิจคู่แข่งหรืออะไรไปแต่สุดท้ายแล้วมันก็ต้องอยู่กับสิ่งนั้นมันเลยกลายเป็นว่าคุณพยายามที่จะเข้าใจในเรื่องของธรรมชาติแล้วก็หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่คุณจะต้องปรับและทำให้เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะคะปิ๊งมองว่าสุดท้ายแล้วนะมันจะย้อนกลับมาที่ในเรื่องของอารมณ์ของคุณเป็นหลักนี่แหละว่าคุณเนี่ยรู้สึกแบบไหนคุณมองตัวเองเป็นแบบไหนแต่ว่าสิ่งที่มันดีที่สุดแล้วก็ยอดเยี่ยมที่สุดอะก็คือว่าตัวคุณเองเนี่ยไม่ได้ขอความช่วยเหลือจากใครคือพยายามพึ่งพาตัวเองอย่างแท้จริงนะคะเวลาตอนที่คุณท้อเวลาตอนที่คุณทุกข์หรือว่าเวลาตอนที่คุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยจังเลยคุณแค่เอาตัวเองมาอยู่เงียบๆเซตตัวเองขอเวลาพักผ่อนขอเวลาแบบ ให้ตัวเองนะคะได้ใช้ชีวิตสงบสงบสักแป๊บหนึ่งแล้วหลังจากนั้นก็ลุยเหมือนเดิมนะคะอันนี้มันเป็นความน่ารักแล้วก็เป็นในเรื่องของแบบการที่ฮิลตัวเองนะคะการรักษาตัวเองได้แบบง่ายๆสบายๆบางคนอาจจะต้องแบบหาที่ปรึกษาหรืออะไรแต่ว่าชาวลัคนาราศีสิงห์ไม่ต้องจ้าเดี๋ยวฉันดีขึ้นเองนะขอเวลาฉันนิดนึงละกันนะคะส่วนในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนที่มีคู่สำหรับคนที่แต่งงานแล้วก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการมีปัญหาการเกี่ยวกับในเรื่องของเงินนะคะหรือว่าอาจจะมีการคุยกันในเรื่องของเงินหรือการรับผิดชอบต่างๆมากขึ้นคือบางทีเนี่ยบางคู่นะบางครอบครัวเนี่ยไม่ได้คุยไม่ได้เปิดใจกันในเรื่องนี้อย่างแท้จริงนะคะหรือบางคนอาจจะมีการเปิดใจมีการคุยอาจจะมีการวางแผนในเรื่องของการที่จะเอาเงินไปลงทุนหรือทำอย่างอื่นเพิ่มเติมก็ได้เช่นเดียวกันนะคะแต่ว่าดีที่สุดก็คือในเรื่องของเงินเนี่ยก็ต้องเปิดเผยนะคะหรือถ้าเกิดในกรณีที่ไม่เปิดเผยก็ต้องชัดเจนว่าใครจะดูแลส่วนไหนรับผิดชอบส่วนไหนยังไงจะได้ไม่ต้องมารู้สึกแย่หรือรู้สึกกดดันนะคะส่วนคนที่ยังโสดอยู่มาดูซิคนโสดจะเป็นแบบไหน ต้องมีสิ <laughs> ไพ่ขึ้นมาน่ารักจังเลยอ่ะบนบานศาลกล่าวกับมอบใจแปลว่าอะไรโอ้โหสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้แล้วจ้านะคะมีแน่นอนนะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะเป็นรักระยะไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาด้วยตำแหน่งไพ่ขึ้นมาเกี่ยวกับดาวเกตแปลว่ามอบใจแปลว่าอะไรเจอแน่นอนคนที่ใช่คนนั้นนะคะทีนี้ก็ทำอะไรอ่ะ ต้องตัดสินใจเลยนะคะตัดสินใจง่ายๆโดยการที่อะไร ลองดูเลยลองเปิดใจบางคนแบบโอ้โหหนูพูดภาษาอังกฤษไม่เก่งหนูจะนู่นนี่นะ ไม่ใช่ปัญหาเดี๋ยวเรียนรู้กันไปก็จะเข้าใจเองนะคะแต่เอาเป็นว่าตอนนี้ในเรื่องของความรักดวงเปิดแล้วถ้าเกิดใครที่พร้อมในเรื่องของการที่จะพบรักแบบรักระยะไกลรักต่างชาติต่างแดนที่จะมาเติมเต็มหัวใจคุณให้กระชุ่มกระชวยอีกครั้งหนึ่งก็ทำตามนี้เลยนะคะนี่นะดวงความรักมันสวยอะมาดูเรื่องสุขภาพกันสักหน่อย ตำแหน่งมรณะนะคะสุขภาพนะไพ่ขึ้นมาคำว่ากามเทพเป็นเด็กก็ต้องระวังนะคะถ้าเกิดใครที่แบบตอนเด็กเคยเป็นโรคหรือว่ามีในเรื่องของอาการเจ็บป่วยอะไรที่เป็นโรคตั้งแต่สมัยเด็กเนี่ยก็มีโอกาสที่จะกลับมาเจ็บป่วยอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็ช่วงนี้นะคะตัวคุณเองถ้าเกิดมองในเรื่องของสุขภาพอีกอย่างหนึ่งที่ต้องระวังก็คือในเรื่องของอาการเกี่ยวกับขาเกี่ยวกับเข่าบางคนอาจจะใส่ส้นสูงบ่อยมีอาการปวดขาหรือบางคนอาจจะต้องทำงานที่ต้องยืนตลอดเวลาก็จะมีในเรื่องของอาการตามที่บอกก็คือเป็นช่วงล่างเป็นขาเป็นข้อเข่านั่นเองนะคะเกณฑ์อุบัติเหตุมีไหมเกณฑ์อุบัติเหตุไม่มีสบายๆนะไพ่ขึ้นมาอาบน้ำมนต์ก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่แล้วนะคะคราวนี้มาดูตำแหน่งสุภวาสนาเนี่ยมาดูจากใบนี้กันสักหน่อยเป็นไงเฉลิมฉลองเลยดีไหมล่ะดีแน่นอนนะสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะแล้วก็นอกเหนือจากนี้เนี่ยในเรื่องของการเดินทางก็มีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทางแต่การเดินทางจะส่งผลดีนะคะอาจจะเดินทางไปพักผ่อนเดินทางไปเที่ยวเดินทางไปเจอเพื่อนทุกอย่างแฮปปี้ราบรื่นหมดค่ะผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์รักและก็เมตตาอยู่เคียงข้างเสมอค่ะส่วนนะคะในเรื่องของการทำบุญเสริมค่ะมาดูกันสักหน่อย การทำบุญเสริมเน้นเรื่องไหนนะ ดูสักนิดนึงทำบุญก็คือให้ทำบุญเกี่ยวกับในเรื่องของการบริจาคเลือดถ้าเกิดในกรณีที่เราบริจาคเลือดได้นะแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าตัวเราเองเนี่ยไม่สามารถที่จะบริจาคเลือดได้ก็ให้เน้นไปในเรื่องของการทำบุญเกี่ยวกับสภากาชาดก็อาจจะเป็นแบบ บริจาคนะถุงใส่เลือดอะไรแบบนี้ก็ได้นะก็เกี่ยวข้องนี่แหละถือว่าทำตามนี้ไปนะแก้เคล็ดเสริมดวงกันไปค่ะส่วนตำแหน่งสุดท้ายแล้วนะโชคลาภมาดูกันสักนิดหนึ่งตำแหน่งลาภะมีไหมล่ะมีแน่นอนนะจากปลาสองมือแปลว่าเลขอะไรสื่อนำโชคสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์เลขเดิมเลขที่เคยถูกจะวนกลับมาให้โชคให้ลาภกับคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะส่วนไพ่เลขนำโชคนะคะทั้งหมด3ใบมาดูกันสิ มีเลขอะไรบ้าง8 6 4ตามนี้เลยนะคะก็คือเลขจากหน้าไพ่ก็คือเลข8 6 4อันนี้เป็นเลขเด่นแต่ถ้าเกิดเลขรองก็คือจะมีเลข7และเลข3นั่นเองก็ขอให้เป็นช่วงเวลาที่ดีนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ส่วนใครที่ฟังคลิปนี้แล้วถูกอกถูกใจอยากจะเป็นกำลังใจให้กับปิ๊งนะคะง่ายๆค่ะกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วเรามาเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ